สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่บุรีรัมย์กันนะคะ ที่แรกที่เราจะไปกันก็คือลูกชิ้นยืนกินเนาะก็คือมันเป็นแบบไฮไลท์ของบุรีรัมย์เลยนะคะ ว่าถ้ามาแล้วเราต้องมายืนกินที่สถานีรถไฟที่บุรีรัมย์นะคะ เพราะว่าเป็นของดีขึ้นชื่อของเมืองบุรีรัมย์เลยนะคะ ขนาดน้องลิซ่าก็ยังมายืนกินแล้วทำไมเราจะไม่มายืนกินได้ล่ะคะ เราก็ต้องมาเนาะตามลิซ่ามาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านลูกชิ้นที่มีหลากหลายร้านมากเลยนะคะ เราก็เลือกได้ทุกร้านราคาก็คือเท่ากันหมดทุกร้านเลยนะคะ ก็แล้วแต่ชอบว่าเราชอบร้านไหน ร้านนี้ก็มีรูปของน้องลิซ่านะคะ ติดอยู่ที่ร้านเลย อันนี้ไททันก็ไปยืนกินเรียบร้อยแล้ว ก็อร่อยนะคะ รสชาติอร่อยเด็ดถือว่าเด็ดแล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงที่เราเราจะได้กินก็คือเนี่ยค่ะมีผัก แล้วก็มีกระเทียมมีพริกด้วยเนาะเออเราก็เพิ่งเคยกินนะคะว่ากินลูกชิ้นก็กินกระเทียมกับพริก ส่วนใหญ่ก็จะกินเป็นเหมือนผักสดนะคะ อันนี้ไททันก็กินแบบอร่อยมาก เหมือนแบบอื้อหือชอบเลย คือลูกชิ้นยืนกิน เรากินร้านยายยายพาเนาะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นลูกชิ้นทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาเที่ยวชมที่ถนนคนเดินสอกกาวกันนะคะ ที่นี่นะคะก็มีของกินหลากหลายมากเลยนะคะ คนเดินก็เยอะพอสมควรนะคะ เราก็เป็นแหล่งของกินตอนเย็น ถ้าใครมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็ให้มาเดินซื้อของกินที่นี่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปไกล จบที่เดียวเลยนะคะ เพราะว่าของมีให้เลือกมากมาย มีหลากหลายร้านมากเลยนะคะ เป็นถนนคนเดินที่ใหญ่มาก นอกจากเดินซื้อของกินแล้วนะคะ เราก็ยังมีการแสดงให้ชม ช่วงระหว่างทางเดินมีหลากหลายการแสดงเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบดูการแสดงเราก็ชมการแสดงไปด้วย แล้วก็มาซื้อของกินไปด้วยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีเหมือนน้ำพุนะคะ ให้นั่งกินได้แล้วก็นั่งรับประทานกัน สามารถซื้อจากตัวถนนคนเดินแล้วก็ไปนั่งกินด้านข้างได้นะคะ อันนี้ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณน้ำพุที่นั่งชมไปด้วย แล้วก็รับประทานอาหารที่เราซื้อจากถนนคนเดินมานั่งกินได้นะคะ บรรยากาศดีมาก คนก็จะมานั่งตรงนี้กันเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่า ช่วงเย็นนะคะ ถ้าเราไม่รู้จะไปไหนเราก็ไปต่อที่สนามช้างอารีนาเลยนะคะ หน้าสนามช้างก็จะมี รถมอเตอร์ไซค์แว้นๆนะคะ ประมาณนี้ให้ชมสำหรับคนที่ชอบสายแว้น แต่ก็จะดูอันตรายดูเสี่ยงหน่อยนะคะ เสียงก็จะดัง แต่ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ที่มาขับมอเตอร์ไซค์โชว์อยู่บริเวณหน้าสนามช้าง ก็ดูเพลินๆนะคะ ไม่ซีเรียส ก็มีหลายคันเหมือนกันนะคะ ก็บังเอิญว่า มันบรรยากาศตรงที่สนามช้างมันเย็น แล้วก็ เหมาะสำหรับการไปนั่งพักผ่อน มีร้านอาหาร มีที่กินข้าว มีตลาดเหมือนเป็นตลาดเล็กๆอยู่ข้างสนามช้างอารีนา ก็ถ้าใครเดินจากถนนคนเดินแล้ว รู้สึกว่าโอ้ยังไม่อิ่ม แล้วก็มานั่งชิลต่อได้ที่นี่นะคะ ก็มีบรรยากาศของเด็กแว้นให้ดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย